จอห์นสันและจอห์นสันซึ่งฉีดเข็มเดียว นะก็ยังเป็นสินค้าใน ภาวะฉุกเฉินก่อนในขณะนี้ก็เห็นว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ได้ไปจำกัดใครทั้งสิ้นนะวันนี้ก็เน้นย้ำไปเรื่องของการฉีดวัคซีนให้เป็นไปตามแผนที่เรามีวัคซีนเข้ามาในประเทศนะครับทั้ง3ยี่ห้อเนี่ย ก็จะทยอยเป็นการฉีดไปวันนี้ก็เข้ามาเพียงแค่ 200,000 โดสนะ แล้วก็จะเข้ามาอีก 800,000 โดสใช่ไหมเป็น1ล้านโดสใน2เดือนเนี่ย เราก็มีวัคซีนเพียงแค่2ล้านโดสตรงนี้นะก็เหมือนประเทศอื่นก็ทยอยกันมาแบบนี้แหละการแข่งขันทางการค้ามันก็เยอะมันก็สูง นะแต่หลังจากเดือนเมษาไปแล้วก็จะเข้ามาอีกจำนวนมากพอสมควร นะเดือนละ10ล้านมั้งใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเร่งรัดในเรื่องของการฉีดวัคซีนวันนี้ก็กำหนดไปว่าจะฉีดที่ไหนอะไรอย่างไรกลุ่มไหนบ้างอะไรยังไงเพราะนั้นเป็นความร่วมมือกันระหว่างกระทรวงสาธารณสุข ในส่วนของพื้นที่ท้องถิ่นสสจ.จังหวัด นะแล้วก็สำคัญที่สุดคือจะต้องหาข้อมูลว่าประชาชนยินดีจะฉีดหรือไม่ หลายคนก็ไม่อยากฉีดไม่กล้าฉีด นะแต่ถ้าเรานับจำนวนฉีดวันนี้ก็ฉีดได้สอดคล้องกับวัคซีนที่เรามีอยู่ สิ่งที่สำคัญที่สุดอีกประการหนึ่งก็คือวันนี้เราก็ได้มีมาตรการช่วยเหลือประชาชนไปมากพอสมควรแล้วนะหลายอย่างด้วยกัน นะแต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นการแจกเงิน เป็นการทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถดำรงชีพอยู่ได้แล้วก็สนับสนุนห่วงโซ่ในเรื่องของการใช้จ่าย assumption ในสังคมและมันตามไปสู่ผู้ผลิต ไปสู่โน่นแหละวัตถุดิบสู่เดิม ถ้าคนไม่มีกำลังซื้อมันก็ต้องทำแบบนี้ ขณะเดียวกันเราก็ต้องเสริมไปเสริมธุรกิจใหม่ของเราในเรื่องของการที่จะไปรูปโครงสร้างเศรษฐกิจของเราไม่งั้นเราก็จะเป็นอยู่แบบนี้แหละ ก็ต้องช่วยกัน นะในเรื่องของการลงทุนใหม่ลงทุนในประเทศเงินการออมของเรามีจำนวนเพิ่มขึ้นหลายแสนล้าน นะไม่ใช่ไม่มีสตางค์คนมีสตางค์ก็มี นะแต่ต้องเอามาช่วยกันใช้จ่ายช่วยกันลงทุนบ้าง รัฐบาลก็มีเงินจำกัดอยู่แค่นี้แหละเงินงบประมาณแผ่นดินเงินในส่วนของ วิสาหกิจรัฐวิสาหกิจก็เร่งลงทุนไป เราถึงคาดการณ์ว่าถ้าเราช่วยกันแบบนี้ทุกภาคส่วนหอการค้าอุตสาหกรรมรัฐบาล ภาคธุรกิจเอกชนร่วมมือกันในทุกมิติเนี่ยเราน่าจะดัน GDP เราขึ้นถึง 4% ได้ นะในปีนี้และปีหน้า เราตั้งเป้าหมายนี้ไว้เราต้องทำลาย อุปสรรคตรงนี้ให้ได้ นะด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกัน นะไม่อยากว่า ผมไม่สามารถจะทำให้ทุกคนเข้าใจได้หมดอะ แต่ผมก็อยากให้ทุกคนได้พยายามทำความเข้าใจกับผมหน่อยว่าผมพยายามจะทำอย่างเต็มที่ นะในการใช้จ่ายเงินอย่างระมัดระวัง ไม่มีเงินให้ ก็ไม่ชอบพอให้ก็บอกว่าแจกเงิน แล้วมันจะไปทางไหนกรุณาเสนอแนวทางที่มันเหมาะสมให้ผมดูสิ วันนี้ในส่วนนี้เราก็ต้องใช้จ่ายไปเพื่อให้ประชาชนนั้นสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ในภาคการผลิตสามารถดำเนินการได้ไม่งั้นมันก็ตกงานกันไปหมดอ่ะ นั่นคือวัตถุประสงค์ตรงนี้ ไม่ได้ให้ใครมารักผม นะเป็นหน้าที่ของรัฐบาลก็ต้องทำแบบนี้มั้ง แต่ส่วนอีกงานหนึ่งก็ต้องหาเงินให้มากยิ่งขึ้นจะทำยังไง ถ้าเราไม่สร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันมันไปไม่ได้หมดหรอกครับประเทศไทยมันไปไม่ได้หรอกทั้งที่เรามีศักยภาพเยอะพอสมควรคนไทยไม่ใช่ไม่เก่ง เพียงแต่ว่าสิ่งที่เรารับรู้รับทราบวันนี้เป็นเรื่องของความ อุปสรรคความขัดแย้งความต่างๆจนกระทั่งทุกอย่าง มันไปไม่ได้หมดอ่ะ ผมไม่ได้โทษใครนะ กรุณาเข้าใจด้วยผมไม่เคยโทษประชาชน และผมไม่อยากจะโทษใครทั้งสิ้นนะ โอเคนะขอบคุณ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ